บ่มีหยังดอกคนนอกสายตา ขอเพียงได้เห็นหน้า เวลาที่ใจคิดถึง
เพนคราช
ทำดีแค่ไหน
สองสามเรื่องแล้ว แต่ว่าอานาคราชอานาคราช
ที่มันเงินไม่ถึง จึงไม่มีน้ำยา บ่มีหยังดอกคนนอกหัวใจ รักที่เรามอบ
ครับอย่าลืมติดตามผมในละครบุพเพนาคราชครับ
มีอยู่ละครก็มีเข้ามาสองสามเรื่องแล้ว แต่ว่าอานาคราชอานาคราช โอเคนะครับ แสดงเป็นอะไรครับพี่ แสดง
ครับการที่เราอยากจะเสริมดวงเกี่ยวกับพญานาคนะครับ ผมจะไปที่วัดภูเขามโนรมนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
นครา นวนครา นาคภควโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โอ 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 นะโมนาคีนาคา อะอุหะกะสุภุ นายะ
สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดตามผมในละครเรื่องบุพเพนคราชนะครับ บุพเพนคราช